สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำรถยนต์ โตโยต้าวีออส นะคะ คันนี้เหมือนป้ายแดงเลยค่ะ มีระยะทางการใช้งานแค่ สามหมื่น กว่าโลนะคะ รถปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคา สามแสนหกหมื่น บาทค่ะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ส่ง หกพัน กว่าบาทนะคะ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดค่ะ วีออส ตัวใหม่นะคะ รถสวยค่ะ เดิมๆ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะคะ รถสวยพร้อมใช้งานค่ะ เดี๋ยวเราจะพาดูภายในกันนะคะ รถมือเดียวนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ซีซี ค่ะ ออโต้ ภายในของเขาสีดำนะคะ รถยังใหม่อยู่เลยค่ะ ใช้งานน้อยมาก มี เอแบ็ก นะคะ ใช้งานแค่ สามหมื่น กว่าโลค่ะ ห้องโดยสารกว้างค่ะ ภายในยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ ผ่านการใช้งานน้อยมากค่ะ คันนี้สีขาวมุกนะคะ เครื่องยนต์เบนซินค่ะ ปี สองพันสิบหก ราคา สามแสนหกหมื่น ฟรีดาวน์นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ฝากกดลิงก์เข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ไม่มีติดแก๊สมานะคะ อะไหล่ครบค่ะ มียางอะไหล่ให้ เหมือนได้รถใหม่เลยค่ะ คันนี้ราคาโปรโมชั่นแล้วนะคะ จากเดิมเราขายที่ สามแสนแปดหมื่น เราลดราคาต้อนรับ อย่าเรียกว่าต้อนรับเลยค่ะ ลดราคาสู้กับโควิดนะคะ เหลือ สามแสนหกหมื่น บาทค่ะ เครื่องยนต์ของเขาสะอาดค่ะ ไม่มีโดนชนมานะคะ